สินค้ามาใหม่อีกหนึ่งตัวค่ะ ตัวนี้เป็นงานภายนอกนะคะ ซึ่งเราจะเรียกว่าตัวแผ่นเรียบสำหรับทำผนังหรือว่าฝ้าค่ะ
ขนาด 1 แผ่นนะคะของไม้แผ่นเรียบตัวนี้นะคะ ขนาด 1 แผ่นนะคะ หน้ากว้างของมันนะคะ จะอยู่ที่ 15.5 เซนติเมตรค่ะ ซึ่งความหนานะคะจะอยู่ที่ประมาณ 2 เซนค่ะ ความยาวเต็มแผ่นนะคะจะอยู่ที่2เมตร90ค่ะ แล้วก็น้ำหนักต่อแผ่นจะอยู่ที่ประมาณ 5 กิโลนะคะ ตัวนี้ติดตั้งผนังได้แล้วก็ฝ้าได้นะคะ ซึ่งเรื่องทนน้ำทนแดดทนฝนตัวนี้รับประกันเลยค่ะว่าทนทานแน่นอนนะคะอายุการใช้งานเป็น
Wow.
10 ปีปลวกไม่กินนะคะ ตัวนี้ใช้แทนไม้จริงได้เลยค่ะ ลูกค้าติดตั้งของไม้ผนังแบบเรียบนะคะ เราสามารถติดตั้งได้ทั้งผนังแล้วก็ฝ้าค่ะ การติดตั้งก็คือเหมือนไม้ระแนงเลยค่ะ เหมือนไม้ระแนงภายนอกเลยนะคะ ซึ่งสังเกตนะคะ แต่ไม้แต่ละแผ่นนะคะ ก็คือจะมีขอบลิ้นของมันนะคะ เวลาเราติดตั้งนะคะ ก็คือยึดสกรูตรงขอบลิ้นนะคะ ยึดติดกับโครงเหล็กได้เลยค่ะ ตัวนี้จะน้ำหนักเบากว่าระแนงภายนอกนะคะ แต่ว่าจะเป็นแผ่นเรียบนะคะ แล้วก็เห็นลายไม้ที่ชัดเจนกว่าค่ะ
มี2สีนะคะ สีทิกแล้วก็สี coffee ค่ะ ข้อดีของแผ่นเรียบตัวนี้นะคะ อย่างที่ทรายบอกเบื้องต้นนะคะ ไม้ตัวนี้เป็นไม้ภายนอกค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าพูดว่าทนน้ำทนแดดทนฝนไหมรับประกันได้เลยค่ะว่าตัวนี้ทนแน่นอน สู้แดดสู้ฝนได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ส่วนมากลูกค้านิยมทำฝ้านะคะ อายุการใช้งานได้นานเป็น10 ปีเลยค่ะ ที่สำคัญลูกค้าซื้อไปนะคะ ไม่ต้องทำสีใหม่ อีกอย่างปลวกไม่กินค่ะ สู้ไม้จริงได้สบาย ดูใกล้ๆจะเห็นลายไม้ที่ชัดเจนนะคะ
ลูกค้าคนไหนที่สนใจนะคะแจ้งทรายนะคะ แจ้งมาพื้นที่นะคะเดี๋ยวทรายจะคำนวณให้ค่ะว่าต้องใช้กี่แผ่น